พบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ อ้าว เรามาพบกันแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องทักทายกัน เด็กๆคะ เวลาเราทักทายกันทำยังไงดีนะ พร้อมไหมเอ่ย พร้อมนะคะ ยืนตัวตรง ยกมือข้างซ้ายขึ้นมาค่ะ แล้วยกมือขึ้นข้างขวาขึ้นมาประกบกันนะคะ ก้มศีรษะลงอ่ะอย่างนี้นะคะเด็กๆ เราเรียกว่าการสวัสดี การสวัสดีนะคะ แบบไทยๆเนี่ยเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการไหว้นะคะเด็กๆนะคะ มีการไหว้ผู้ใหญ่ ไหว้คุณพ่อคุณแม่ ไหว้ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอานะคะ และครูอาจารย์ เราไหว้หรือเราสวัสดีได้หมดเลยค่ะ แต่เวลาที่เราเจอเพื่อนๆเราทำยังไงคะเด็กๆ เราก็ยื่นมือไปทักทายกันใช่ไหมคะ จับมือทักทายกับเพื่อนๆได้เลยนะคะ มือนี่เอ๊ะมันสำคัญจริงๆนะ เด็กๆคะวันนี้นะคะป้อมมีเพลงสวัสดีมาฝากเด็กๆด้วยละค่ะ แต่ก่อนที่เราจะร้องเพลงกัน เราจะต้องมาพูดเนื้อเพลงกันให้ได้ก่อนนะคะ พร้อมไหมคะอ้าวเนื้อเพลงสวัสดีนะคะ สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน สุขใจพลัน ฉันได้พบเธอ โอลันลา โอลันลา ลันลา โอลันลา โอลันลา ลันลา พร้อมไหมคะ
สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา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 ลันลา โอลันลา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 ลันลา
ร้องเพลงกันได้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆนะคะ ร้องเพลงเนี่ยเราก็ต้องใช้มือในการสวัสดีด้วยใช่ไหม มือของเรานะคะเด็กๆมีประโยชน์มากเลย มือสองข้างเนี่ยนะคะ เราไว้ใช้ทำอะไรได้ตั้งหลายหลายอย่างอ้าวตื่นเช้าขึ้นมา เราใช้มือทำอะไรคะ ล้างหน้า แล้วก็แปรงฟัน แปรงฟันเสร็จแล้วทำอะไรดีคะ อาบน้ำอาบน้ำแล้วก็รับประทานอาหาร นอกจากนั้นแล้วยังทำอะไรได้อีกคะ กวาดบ้าน ถูบ้าน ช่วยคุณพ่อคุณแม่รดน้ำต้นไม้ ปลูกต้นไม้ เอ๊ะแล้วสิ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลย เรามาโรงเรียน เราอยู่บ้าน เราก็ใช้มือทำไมคะ จับดินสอ เขียนหนังสือ แล้วก็วาดภาพ เด็กๆทำได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกันในกิจกรรมวงกลม วาดภาพเหมือนนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปวาดภาพกันครูป้อมนะคะมีนิทานมีรางวัลมาฝากเด็กๆซึ่งเป็นเด็กดีนะคะที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน ขยันมากๆเลยนิทานของครูป้อมนะคะเรื่องน้องไข่เจียวเด็กดีตอนไม่กัดเล็บค่ะเด็กๆเคยกัดเล็บไหมไม่เคยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราไปฟังกันพร้อมไหมเอ่ยไปกันค่ะ
เด็กๆ เข้าไปดูนิทาน น้องไข่เจียว ตอนไม่กัดเล็บ ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ
ล้างมือให้สะอาดแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเราก็จะไปทำกิจกรรมวาดภาพเหมือนกันดีกว่าพร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อุปกรณ์ในการวาดภาพเหมือนนะคะง่ายๆเลยค่ะมีกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นแล้วก็สีเทียนนะคะอีกหนึ่งกล่องเท่านั้นเองนะคะพร้อมแล้วเราจะมาลองดูกันเลยนะคะว่าควรทำยังไง เอาค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เออไปดิ
เริ่มเลยนะคะเด็กๆเด็กๆต้องวางมือนะคะลงบนกระดาษนะคะอ่าลงบนกระดาษ เอ สี่ เลยแล้วก็ใช้สีเทียนค่ะสีสีเข้ม สีที่เข้มนะคะอาจจะเป็นสีดำก็ได้นะคะวาดภาพตามรอยนิ้วมือเลย อ้าวลองดูนะคะลองดู อ้าววาดไปเลยค่ะวาดไปเลย อ้าว วาดทั้งห้านิ้วเลยนะคะเด็กๆอ้าว แล้วดูซิว่าออกมาจะเป็นยังไง อ้าวค่ะเสร็จแล้วเราก็ยกนิ้วขึ้นมาพอยกนิ้วขึ้นมาเสร็จแล้วลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะทีนี้ละค่ะเราก็จะวาดต่อเติมภาพของเราแล้วนะคะอ้าว วาดต่อเติมเลย อ้าวลองดูนะคะลองดู อ่า อันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย เอ๊ะลักษณะมันเหมือนอะไรนะมันเหมือนกระถางเลยค่ะเด็กๆอ่ะมันเหมือนกระถางเลยทีนี้นะคะจากนิ้วของเราเราก็จะตกแต่ง เราก็จะตกแต่งนะคะเป็น เห็นไหมคะว่ามันเป็นรูปยังไง เป็นเหมือนกลีบดอกไม้เลยใช่ไหมคะ อ้าว เป็นเหมือนกลีบดอกไม้เลย ทำต่อไปเลยนะคะทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะดูลักษณะของครูนะคะที่ทำนะคะแล้วเด็กๆก็ทำเลยอ้าว อ่าเห็นไหมคะว่ามันเป็นยังไงนะมันเหมือนมันมีหนามแหลมเลยค่ะ เอ๊ะต้นอะไรนะคะที่มันมีหนามแหลมๆอย่างเงี้ยเด็กๆพอจะรู้จักไหม ที่บ้านปลูกกันบ้างหรือเปล่าคะ อ่า แต่ครูป้อมว่าครูป้อมวาดเนี่ยเป็นต้นไม้เลยนะเด็กๆอ้าว มีหนามแหลมๆนี่แหละค่ะ มันก็จะมีลักษณะหนามแหลมๆนะคะอยู่ที่ตัว อ่าอยู่ที่ต้นของมันด้วย อ พอจะเห็นไหมคะว่าเป็นอะไร แล้วเราก็จะแต่งเติมด้วยอะไรคะโอ้วาดเป็นวงกลมสองวงอ้าวลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรคะลูกอ่าเป็นตาค่ะอ้าวเป็นตาใช่ไหมคะแล้วก็มีจมูกแล้วก็มีปากค่ะเด็กๆโอเค เป็นปากยิ้มเลยโอ้ อันนี้เขาเรียกว่าต้นตะบองเพชรนั่นเองนะคะต้นตะบองเพชรนะคะเด็กๆอ้าวเราก็แต่งเติมให้มันเข้มขึ้น นะคะให้มันเข้มขึ้นให้มันเข้มขึ้น อ่าแล้วเดี๋ยวเด็กๆก็จะมาระบายสีกันด้วยนะคะ ลองดูซิลองดูซิใช้มือของเรานี่แหละค่ะง่ายๆลองดูลองดู ว่าเด็กๆทำได้ไหม ลองดูนะคะกล้ามเนื้อมือเราจะได้แข็งแรง ฝึกบ่อยๆค่ะฝึกบ่อยๆ ทดลองทำไป เมื่อเราวาดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมาระบายสีกันอ่าย้ำไปนิดหนึ่งก็ได้ค่ะลูกให้มันเข้มๆเราจะมาระบายสีสีของเรามีตั้งสิบสองสีนะคะเด็กๆเลือกได้เลยค่ะว่าเด็กๆจะเอาอะไรสีอะไรว่ามใช้สีเขียวก่อนนะคะสีเขียวทำระบายต้นไม้ก่อนเลยช่วยกันค่ะช่วยกัน ระบายให้เข้มๆนะคะพยายามอย่าให้ออกนอกเส้นแล้วก็พยายามให้ ระบายสีไปในทางเดียวกันนะคะอ้าว ระบายสีไปทางเดียวกันเลย อ้าวถ้าเด็กๆเมื่อยนะคะเด็กๆก็สามารถที่จะพักมือได้นิดหน่อยอ่ะเมื่อยก็พักมือบีบไม้บีบมือไปนะคะแล้วก็มาวาดใหม่ค่ะ มันไม่ได้ยากเย็นนะคะลองทำดู ฝึกบ่อยๆเด็กๆก็จะได้เก่งกล้ามเนื้อมือของเด็กๆก็จะได้แข็งแรง อ่า อ้าวพอมาถึงตรงหน้าใช่ไหมคะเราก็ใช้สีบางลงหน่อยก็ได้ค่ะใช้สีอ่อนนิดนึง อ่า ดูนะคะดูนะคะ เด็กๆอยากใช้สีอะไรก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องจะต้องใช้สีเหมือนครูป้อมนะคะลองดูค่ะลองดู อ้าว นะคะเสร็จแล้วเราก็จะเป็นยังไงคะตาเด็กๆจะเอาตาสีอะไรเอ่ยสีน้ำเงินก็ได้สีฟ้าก็ได้หรือสีน้ำตาลก็ได้แล้วแต่นะคะชอบสีไหนระบายสีนั้นไปเลย อืม อ้าวสีฟ้าก็ได้หรือสีน้ำตาลก็ได้แล้วแต่นะคะชอบสีไหนระบายสีนั้นไปเลย อืม อ้าวแล้วเติมปากหน่อยค่ะเด็กๆเติมปากหน่อยปากจะเอาสีอะไรนะเอาชมพู โอ้โหหวานจริงๆเลยค่ะใช้ปากสีชมพูด้วย ปากสีชมพูใช่ไหมคะทีนี้มาถึงดอกไม้อีกแล้วค่ะดอกไม้ที่อยู่ข้างบน ใช้สีได้เลยค่ะชอบสีไหนใช้สีนั้นอ้าวว่างใช้สีส้มก่อนเลยนะคะ อ่าแต่เกสรตรงกลางเนี่ยยังไม่ระบายอ้าวเดี๋ยวค่อยระบายทีหลัง อ้าวสีส้มแล้ว ต่อไปสีอะไรดีนะ เอาสีเหลืองมั่งก็ได้ค่ะเด็กๆอ่า สีเหลือง อ่าได้ส้มได้เหลืองแล้วต่อไปก็จะเป็นสีชมพู หวานจริงๆเลย หวานจริงๆเลยค่ะสีชมพูนี่นะคะอ้าวแล้วต่อมาขอสีแดงมั่งดีกว่า อ้าวเราระบายดอกด้วยสีแดงนะคะ เด็กๆนะคะทำหรือยังทำทันไหม ค่อยๆทำไปค่ะเมื่อยก็หยุดพักได้นิดหนึ่งแล้วก็มาทำต่อนะคะอ่ะแล้วต่อมาเราก็จะใช้ สีทำเกสรดอกไม้อืม เกสรดอกไม้นิดนึงอ่าทีนี้มาถึงกระถางแล้วล่ะค่ะกระถางนะต้นไม้ส่วนมากกระถางจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะ เราก็ลงไปด้วยสีน้ำตาลเลย ใช้สีน้ำตาลเข้มๆเลยนะคะเป็นกระถางต้นไม้ ค่ะใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ใช้สีอะไรก็ได้ลูกที่เราชอบที่เราถนัดนะคะ อ่ ของป้อมก็จะเป็นกระถางสีน้ำเงินกับสีน้ำตาลนะคะ ของเด็กๆจะใช้สีอะไรดีนะ ลองดูลองดู ค่ะ อ้าวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ผลงานของป้อมวาดภาพเหมือนมือนะคะ สวยไหมคะ ของเด็กๆนะคะว่าสวยแค่ไหนแล้วนะคะ รบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยถ่ายรูปผลงานของหนูนะคะ ส่งมาให้ครูด้วยนะคะ แล้วเราจะเจอกันใหม่ตอนเปิดเทอมค่ะ